คือสำเนียงเวลาพูดอังกฤษมันเหมือนภาษาอังกฤษทั่วไปไหมครับ
ไม่เหมือนเลยครับ เพราะสกอตแลนด์เขาก็จะมีเป็นภาษาของ Scottish แล้วก็สำเนียงก็จะเป็น Glaswegian ผมก็จะเป็นพูดเป็นภาษา Glaswegian ไปเลย
มันจะ different มาก ๆ เลยป่ะ
มันจะแบบมากเลยครับ สำเนียงมันจะหนักมากเลยครับ ก็เลยแบบ
Give us a line.
อย่าลองสักประโยคนึงที่ผมจะเข้าใจไหม
ได้ได้ ก็เหมือนว่าเอา say alright mate, what you up to, how you doing, big man? <laughs> ก็เหมือนกับว่า
อ๋อ
แบบ hello, how are you เป็นไงพี่ชายอะไรประมาณเนี้ย
อ่าโอเค
ครับผมครับครับ
โอ้มันเรียกว่า
มันจะเร็วมากเลยครับมันจะเร็วมากแล้วมันจะหนักมาก
เร็วมาก
แล้วตอนที่ผมมาอยู่ลอนดอนแล้วคนที่อยู่ลอนดอนอ่ะฟังผมไม่รู้เรื่อง ผมเลยต้องเฮ้ยนี่มันยากมากเลยนะ แล้วแบบภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้แล้วช่วงนั้น แล้วก็เป็นช่วงที่แบบบอกตรงว่างงมากครับแบบงงกับชีวิตมากแบบไม่มีใครเข้าใจกูเลยอะไร
<laughs> ก็คือไปโตนั่นตั้งแต่เด็กคือตอนแรกก็ภาษาอังกฤษไม่ได้หรอก
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่พอ ไปด้วยไปตั้งแต่เด็กมันก็ซึมซับง่ายถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับประมาณปีหนึ่งครับ
ได้